รองศาสตราจารย์ดร.ปรีดา อัครจันทโชตินะครับคณบดีคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ นิเทศนวัตกรรมหรือว่านวัตกรรมด้านการสื่อสารนะครับจริงๆคำว่านวัตกรรมเนี่ยเราอาจจะคุ้นเคยเราอาจจะรู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าเวลาเราพูดถึงนวัตกรรมเนี่ยคนก็จะมักจะนึกถึงแต่ว่ามันเป็นสิ่งประดิษฐ์แต่ว่าทีนี้ในแง่ของการสื่อสารในแง่ของนิเทศศาสตร์แล้วเนี่ยนวัตกรรมมันอาจจะอยู่ในรูปของผลิตภัณฑ์หรือของสื่อใหม่ๆก็ได้ที่ไม่เคยมีมาก่อนที่มันมีความคิดสร้างสรรค์มันมีแนวคิดที่มันเป็น original นะครับที่ไม่ซ้ำกับที่ใครมีมาก่อนมันจะเป็นสื่อใหม่ๆเราก็อาจจะเคยเห็นพวกแพลตฟอร์มใหม่ๆนะครับสื่อใหม่ๆรูปแบบรายการใหม่ๆรวมถึงเรื่องวิธีคิดใหม่ๆนะครับบางทีเรานำเสนอเรื่องวิธีคิดใหม่ๆที่ไม่เคยปรากฏหรือคนไม่ได้นึกถึงกันนะครับในสื่อนะฮะในการสื่อสารแล้วก็ยังรวมถึงวิธีการทำงานแบบใหม่ๆด้วยอย่างเช่นมันอาจจะเป็นสื่อแบบเดิมหรือการทำงานแบบเดิมผลผลิตมันอาจจะเป็นแบบเดิมแต่มันใช้วิธีการใหม่เข้าไปเพื่อช่วยประหยัดทรัพยากรเพื่อให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้นนะเพื่อให้ทำงานได้รวดเร็วมากขึ้นสมัยก่อนเวลาถ้าคนทำข่าวสงครามใช่ไหมนักข่าวสงครามมีความเสี่ยงมากนะครับเพราะเนื่องจากต้องเอาตัวเข้าไปอยู่ในพื้นที่ในสมรภูมิต่างๆครับมันก็มีความไม่ปลอดภัยในชีวิตขึ้นมาทีนี้ในยุคใหม่เขาก็จะมีการทำนิเทศนวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่องการใช้โดรนเข้าไปหรือใช้หุ่นยนต์เข้าไปนะครับก็จะทำให้สามารถได้ภาพข่าวโดยที่ประหยัดทรัพยากรมากขึ้นไม่ต้องเอาชีวิตมนุษย์นักข่าวไปเสี่ยงอันตรายในพื้นที่ที่มันอยู่ในสมรภูมิขนาดนั้นหรือมันอาจจะเป็นวิธีการเล่าเรื่องแบบอื่นใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้โดยเฉพาะมันมี VR มี AR อะไรต่างๆเราสามารถทำฉากเราสามารถที่จะใช้ฉากที่มันเป็นจอ LED หรือฉาก VR ต่างๆนะครับที่ทำให้เราสามารถถ่ายทำงานมีเดียต่างๆได้โดยที่อาจจะไม่ต้องไปในสถานที่จริงก็ได้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของนิเทศนวัตกรรม เราได้จัดตั้งบริษัท CU นิเทศ Extension นะครับโดยที่ได้รับทุนสนับสนุนจาก CUE CU Enterprise ของจุฬานะครับในการดำเนินการต่างๆเกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรมคือบริษัท CU นิเทศ Extension เนี่ยเดี๋ยวต้องเรียนก่อนว่าเบื้องต้นเนี่ยจริงๆแล้วในเชิงกฎหมายแล้วเนี่ยในทางนิติบุคคลแล้วเนี่ยบริษัท CU นิเทศ Extension เป็นคนละส่วนกับคณะนิเทศศาสตร์แต่ว่าคณะนิเทศศาสตร์เข้าไปมีส่วนในการก่อตั้งแล้วเราก็ทำงานกันอย่างใกล้ชิดนะครับบริษัทนี้เนี่ยภารกิจหลักๆก็จะมีอยู่ 2-3 เรื่องนะครับจริงๆแล้วเนี่ยโดยเจตนาคือเราต้องการให้เป็นบริษัทที่พัฒนานวัตกรรมเพื่อทำให้เกิดรายได้ นำองค์ความรู้ของคณะเนี่ยนะครับซึ่งมีการวิจัยสร้างนวัตกรรมหรือต้นแบบของนวัตกรรมเนี่ยแล้วก็เอานำไปสู่การผลิตนะครับเพื่อทำให้เกิดรายได้ต่อมานะครับภารกิจอย่างที่2ก็คือบริษัทนิเทศ Extension เนี่ยก็ยังทำในเรื่องการเรียนรู้ตลอดชีวิต Lifelong Learning ก็พยายามที่จะจัดทำคอร์สแล้วก็โดยความร่วมมือกับองค์กรหน่วยงานต่างๆที่ต้องการที่จะให้เรา เข้าไปช่วย ให้บริการทางด้านวิชาการในการจัดคอร์สต่างๆแล้วแต่แต่ละองค์กรที่จะต้องการแล้วก็รวมไปถึงเราก็พยายามที่จะสร้างคอร์สใหม่ๆที่มีความยืดหยุ่นแล้วก็ทันสมัยมันก็เหมือนการทำงานของบริษัทเอกชนบริษัทหนึ่งนะครับเราสามารถที่จะจัดคอร์สใหม่ๆขึ้นมาได้เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเราสามารถที่จะสร้างความร่วมมืออะไรขึ้นมาได้อย่างง่ายดาย นี่ก็เป็นภารกิจ หลักๆเบื้องต้นของบริษัท CU นิเทศ Extension ครับ โดยอุดมคติแล้วเนี่ยเราต้องการให้เกิดการบูรณาการระหว่างเรื่องการเรียนการสอนการวิจัยแล้วก็ต่อยอดไปสู่ผลประโยชน์ทางธุรกิจผลกระทบที่จะเกิดขึ้นก็คือมันก็จะดีกับทุกฝ่ายอาจารย์สามารถที่จะเอาการเรียนการสอนของตัวเองเนี่ยกับงานวิจัยของตัวเองเนี่ยมาผนวกรวมกันได้เด็กนักเรียนนิสิตก็จะได้เรียนรู้จากการทำงานจริงแล้วก็รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองเรียนเนี่ยมันจะนำไปสู่อะไรมันไม่ใช่แค่เรียนแล้วจบอยู่ในห้องเรียนอาจารย์ได้งานวิจัยนะครับนิสิตก็ได้การเรียนรู้และขณะเดียวกันมันก็ได้ return ได้ผลประโยชน์ตอบแทนกลับมาในรูปของตัวเงินหลังจากที่มันนำไปสู่การหารายได้ได้แล้ว เนื่องจากบริษัท CU นิเทศ Extension เนี่ยเพิ่งก่อตั้งมาได้ประมาณปีหนึ่งนะครับแต่ว่าระหว่างนี้ก็อยู่ในช่วงระหว่างการดำเนินการหลายๆโครงการอยู่ไม่ว่าจะโครงการ LLL อย่างที่ว่านะฮะการเรียนรู้ตลอดชีวิตเนี่ยจัดคอร์สต่างๆแล้วก็พัฒนานวัตกรรมอะไรต่างๆส่วนใหญ่ก็จะยังอยู่ในระยะของการพัฒนาโครงการอยู่ครับผมแต่เดี๋ยวพอถ้ามันเสร็จสิ้นเนี่ยก็จะได้เห็นอะไรที่เป็นรูปธรรมชัดเจนมากขึ้นตอนนี้เนี่ยเนื่องจากเรายังมีบริษัทเดียวเนี่ยการทำงานของบริษัทนิเทศ Extension เนี่ยมันก็จึงหลากหลายกว้างขวางต่อไปเราอาจจะมีบริษัทอื่นที่ทำงานด้าน production ภาพยนตร์นะทำหนัง โดยเฉพาะหรือทำละครหรือจัดคอร์สนะฮะออนไลน์โดยเฉพาะหรือให้บริการแบบอื่นมี Product แบบอื่นโดยเฉพาะมันก็จะมีความหลากหลายมากขึ้นจากกว่าปัจจุบัน โครงการนิเทศ X Space เนี่ยนะครับจริงๆถ้าจะพูดกันตรงๆให้เข้าใจง่ายที่สุดมันก็คือการปรับปรุงห้องสมุดนะครับแต่เดิมเนี่ยคณะนิเทศศาสตร์เรามีห้องสมุดอยู่ที่ชั้น 5 ของอาคารมงกุฎสมมติวงศ์นะครับซึ่งทำมาตั้งแต่ตอนก่อสร้างตึกก่อสร้างอาคารเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วนะครับแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันก็คือ 1 คือเนื่องจากโลกมันเปลี่ยนไปมากวัฒนธรรมวิถีชีวิตของนิสิตของเด็กก็เปลี่ยนไปมากทุกวันนี้เนี่ยคนจำนวนมากซึ่งจริงไม่ใช่แค่นิสิตนะครับแม้แต่เราเองเนี่ยนะครับเราใช้เวลากับการอ่านหนังสือน้อยลงนะฮะแต่ว่าเราใช้เวลาไปกับการค้นคว้าในรูปแบบอื่นมากขึ้นเช่นเราอาจจะหาความรู้โดยผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับผ่านโลกออนไลน์คอร์สออนไลน์แล้วก็อะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยห้องสมุดในแบบเดิมที่มีหนังสือนะครับแล้วก็มีห้องมีที่ให้นั่งอ่านเงียบๆนั่งค้นคว้านั่งทำงานไปเงียบๆเนี่ยนะครับมันก็ดูจะไม่ตอบโจทย์ แล้วก็ประกอบกับว่าเราต้องการสร้างคณะนะให้เป็นพื้นที่แห่งประสบการณ์ของเด็กนะครับที่ ประสบการณ์และความรู้มันอาจจะไม่ได้เกิดจากการอ่านหนังสือเพียงอย่างเดียวแต่มันอาจจะเกิดจากกิจกรรมในลักษณะแบบอื่นมันอาจจะเกิดจากการประชุมการสื่อสารพูดคุยกันการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่างๆนะครับแล้วก็ประกอบกับส่วนตัวเนี่ยตัวเองเป็นคนชอบหนังสืออยู่แล้วนะครับชอบอารมณ์ห้องสมุด ทำห้องสมุดส่วนตัวที่บ้านอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าเราอยากให้ห้องสมุดมันเป็นพื้นที่ที่มันน่านั่งและมันสามารถทำอะไรได้มากกว่าอ่านหนังสือหรือการค้นคว้าแค่นั้นนะครับ คือจากตอนแรกที่เราอย่างที่เรียนนะครับว่าเรามีความคิดเบื้องต้นว่าเราอยากทำให้ห้องสมุดมันเป็นพื้นที่ที่น่านั่งบรรยากาศดีแล้วก็สามารถนั่งทำงานได้ตอนนี้เนี่ย นิเทศ Express เรามีฟังก์ชัน ในการใช้งานมากมายนะครับโอเคมันมีหนังสือให้ค้นคว้าแบบเดิมแต่ขณะเดียวกันเราก็จัดการพื้นที่โล่งโถงตรงกลางให้เป็นพื้นที่โล่งที่นิสิตสามารถที่จะ นั่งพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นประชุมกันหารือกันอะไรต่างๆได้สามารถใช้เสียงได้จริงๆแล้วพื้นที่เกือบทั้งหมดของห้องของนิเทศ Express เนี่ยมันจะยืดหยุ่นมากโต๊ะเก้าอี้ต่างๆสามารถเคลื่อนย้ายได้ตรงพื้นที่ที่เป็นพื้นที่นั่งกับพื้นเนี่ยเราก็เป็นโต๊ะเตี้ย ซึ่งยกได้เคลื่อนย้ายได้นะครับเพื่อต้องการที่ให้มีการทำงานที่รองรับการใช้งานที่ยืดหยุ่นนะครับคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อนิสิต เท่าที่เก็บข้อมูลคร่าวๆเนี่ยก็มีนิสิตแวะเวียนกันเข้ามาใช้งานวันละไม่ต่ำกว่า200คนจากที่ผมไปได้ลองพูดคุยกับนิสิตนะครับเราก็จะพบว่านิสิตก็จะชื่นชอบการใช้งานอีกอย่างหนึ่งที่ลืมพูดไปคือ ในนิเทศ Express เรามีมุมซึ่งจะเรียกว่าเป็นมุมงีบนิสิตบางคนเขาก็มานอนหลับแบบแวบๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อยู่อาจจะไม่ใช่นอนจริงจังอะไรนะครับแต่ว่าก็เป็นที่สำหรับพักผ่อนพักสายตาได้ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งของห้องสมุดของเรานะครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีว่า ทุกคนที่ ได้ลองเข้ามาใช้งานหรือได้เห็นโครงการนี้เนี่ยทุกคนมีความรู้สึกในแง่บวกทั้งสิ้น ศาสตร์ด้านนิเทศศาสตร์หรือการสื่อสารเนี่ยน่าจะเป็นศาสตร์แรกๆที่ถูก disruption นะครับจริงๆเราถูก disruption มาตั้งแต่การเกิดสื่อออนไลน์ขึ้นมาละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในมิติแรกเนี่ยเราคงต้องทำความเข้าใจในเรื่องของนวัตกรรมต่างๆแล้วก็ใช้ประโยชน์จากมันแต่ในประเด็นถัดมาก็คือ คนเรามนุษย์เราเนี่ยถ้าต้องการจะสร้างนวัตกรรมเนี่ยเราต้องมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งแน่นอนต้องมีจริยธรรมนะครับเราคงต้องสร้างนวัตกรรมเพื่อตอบโจทย์การใช้งานของมนุษย์โดยที่ไม่ละเมิดจริยธรรมศีลธรรมหรือจรรยาบรรณวิชาชีพต่างๆนะครับ สองคือเราก็ต้องมีความพร้อมนะฮะ ที่จะทำให้เราสามารถอยู่ในวิสัยที่สามารถสร้างนวัตกรรมได้นอกจากนี้เนี่ย เราต้องมีความรู้และมีความคิดสร้างสรรค์ถึงจะสามารถสร้างนวัตกรรมได้มนุษย์ไม่ได้รับใช้นวัตกรรมนะมนุษย์ไม่ได้รับใช้เทคโนโลยีแต่ว่ามนุษย์เป็นคนคิดเทคโนโลยีคิดค้นนวัตกรรมขึ้นมาเพื่อรับใช้สังคมที่สุดแล้วประโยชน์ก็จะตกแก่สังคมครับ